รู้หรือไม่ครับ Converse เคยมีรองเท้ากีฬาเป็น 10-20 ประเภทเลยครับ รวมอยู่ในคู่ดีคู่เดียว Converse Run Star Trainer ไปดูครับ สวัสดีครับ ผมเอ็ม Sneaker On Sight ครับ วันนี้เอารองเท้ารุ่นนี้มาให้ดูครับ Converse Run Star Trainer ครับ ผมอ่านอันนี้ยากอะมีใครอ่านยากแบบผมปะนี่เป็นรองเท้ารุ่นใหม่เลยนะครับของ Converse ที่เขาออกแบบใหม่เลย หลายคนอาจจะเห็นกันแล้วในสื่อในช็อปอะไรเงี้ย เห็นสักพักแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะมา break down กันเพราะว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้ารุ่นใหม่ดีไซน์ใหม่ก็จริง แต่เขาเอารองเท้าเก่าๆของ Converse เนี่ยมายัดอยู่ในนี้เป็น 10 รุ่นเลยครับ และพอผมไปหาข้อมูลดูผมก็เพิ่งรู้ว่าไอ้รองเท้าที่เอามาใส่ในนี้เป็นรองเท้ากีฬาหลากหลายมาก ซึ่งผมไม่เคยรู้เลยว่า Converse เนี่ยมีรองเท้ากีฬาประเภทอื่นด้วยนอกจากรองเท้าบาสครับ เดี๋ยวผมจะเลยให้ดูว่ากีฬาแต่ละอันเป็นอะไรจะอึ้งครับ ไปดูรองเท้ากันก่อนครับ หน้าตารองเท้านะครับแว็บแรกผมก็ไม่รู้เลยว่านี่คือรองเท้าอะไร เพราะว่าอย่างเช่นสมมติ Converse All Star เราจะพอที่จะเดาได้ว่าอันนี้รองเท้าบาสรองเท้าบาสยุคเก่า มันข้อสูงใช่ไหมพื้นมันแฟลตมันก็น่าจะใช่ แต่พอมาเป็นอันนี้ครับมันเป็นอย่างนี้ toe box ของอันนี้มันเป็นเหมือนตัว W อย่างนี้ใช่ป่ะครับ ปกติรองเท้าที่เป็นตัวอย่างเงี้ยมันคือรองเท้าวิ่งครับ โดยเฉพาะรองเท้าวิ่งรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาจะทำเป็นอย่างนี้หมดเลย อย่างแรกเลยคือพอมันเป็น suede นะครับมันให้ความแข็งแรงกว่าผ้าที่เป็นผ้า mesh เวลาเราไปเตะอะไรวิ่งไปข้างหน้าอะไรกระเด็นเงี้ยมันก็ทำความสะอาดไปเลย มันก็จะให้ความทนทานครับแล้วก็ประหยัด cost ในการผลิตยุคนั้น ถัดไปครับปกติตรงเนี้ยมันจะเป็นผ้าแบบไนลอนผสม mesh อะไรเงี้ยถ้าเป็นรองเท้าวิ่งรุ่นเก่านะครับแต่อันนี้มันเป็นไนลอนที่หนาหนาประมาณนึงเลยครับคือหนากว่ารองเท้าวิ่งยุคเก่าๆที่มันจะบางมากๆนึกออกปะซึ่งพอมันบางมันก็จะทนทานน้อยกว่าข้างหน้า อันนี้เป็นไนลอนและข้างหลังเนี่ยครับเขาบุด้วยผ้า canvas ครับก็คือมีความหนาประมาณหนึ่งครับจะไม่ได้โปร่งเหมือนผ้า mesh ซึ่งพอมันผสมกันเนี่ยผมก็เอ๊ะมันเป็นรองเท้าวิ่งเปล่าวะพอดูพื้นเนี่ยครับก็รู้สึกว่านี่ไม่ใช่รองเท้าวิ่งนะเพราะว่ารองเท้าวิ่งพื้นเนี่ยมันจะแบนแบบนี้ไม่ได้ครับรองเท้าวิ่งเราวางเท้าไปอย่างนี้ใช่ปะปุ๊บแล้วเราต้องโยกอย่างนี้ปึ๊บมันแปลว่าข้างหน้ามันต้องเปิดหน่อย แล้วก็ไอ้ข้างในเนี่ยมันต้องเว้าขึ้นอีก เพื่อไม่ให้เท้ามันแช่เกินไป มันไม่ใช่รองเท้าวิ่งนะแล้วทรงพื้นแบบนี้ก็ไม่ใช่รองเท้าวิ่งเลย พอพลิกดูไอ้ลายเขาเรียก traction ใช่ไหมครับ มันจะเป็นเส้นตรงนี้ แล้วก็เป็นลายเฉียงนี้ด้วย เป็นทั้ง diamond shape เรียกงี้ก็ได้ แล้วก็เป็น straight shape แต่ว่าอันนี้มันเป็นลายคล้ายๆรองเท้าวิ่งนะ มันก็เลยเหมือนแบบเอ้ยมันยังไงวะ จะเป็นรองเท้าฟุตบอลก็ไม่ใช่ จะเป็นรองเท้าบาสก็ไม่ยังไงก็ไม่ใช่แน่นอน มันก็จะมีความแบบว่ายังไงอยู่ แต่ทีนี้พอมันเป็นข้างหลังไงครับ ก็รู้เลยว่าโอ้อันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่รองเท้าวิ่งไม่ใช่รองเท้าบาสชัวร์แต่รองเท้าอะไรอะรองเท้าอะไรที่ยางมันจะม้วนขึ้นมาสูงถึงข้อตรงเนี้ยไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มีโลโก้ดาวอยู่ตรงนี้ด้วยครับสวยดี คือมันรู้สึกเหมือนมันจะเป็นรองเท้าในเทรนด์ที่เป็นรองเท้าแบบฟุตซอลแฮนด์บอล เล็กๆ แต่ข้างหน้ามันก็จะคล้ายๆรองเท้าวิ่งผสมผสม และก็แถมยังเป็นอย่างนี้ครับ พื้นยังเป็นพื้นกำด้วย พื้นกำคือพื้นยางดิบสีน้ำตาลแบบนี้ อันเนี้ยเป็นพื้นสำหรับกีฬา indoor ครับ แต่พอใส่เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันมีความผสมกันสมกัน ผมดูแล้วเนี่ยมันเหมือนรองเท้าแบบเอาไม่ได้คิดนะครับว่ามันคือรองเท้าเอาไว้ทำอะไรนะ มันเหมือนรองเท้าเดินเล่นอยู่หน่อยๆ เพราะว่าไอ้พื้นแฟลตเนี่ยเวลาเรายืนเนี่ยครับผมจะบอกให้ว่าสมมุติเราใส่รองเท้าวิ่งที่เป็นรองเท้าวิ่งรุ่นเก่าๆใช่ป่ะครับแล้วเราเดินเนี่ยมันอาจจะคล่องดี แต่บางคนอยากได้รองเท้ายืนยืนนานๆ รองเท้าที่พื้นแฟลตแบบนี้ พื้นเรียบลงไปอย่างนี้แนบกับพื้นเลยเนี่ย นี่คือความลับของความสบายของรองเท้ายืนครับ ลองไปค้นรองเท้าที่บ้านเลย ลองไปถามแม่ถามพี่สาวเลยว่ามีรองเท้าคู่ไหนไหมที่เคยใส่แล้วก็ชอบมาก ใส่อยู่นั่นแหละ ส่วนใหญ่มันเป็นรองเท้าแฟลตทั้งนั้นเลยครับ หรือแม้กระทั่งแบบพวก ballet shoe ของผู้หญิงอะรองเท้าแฟลตทั้งนั้นครับ อันนี้ผมก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นรองเท้าที่แบบใส่เล่นใส่เดินเล่นได้ดีนะ วัสดุที่รวมๆกันเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันอย่างแรกครับมันไม่มีผ้าที่มันเป็นแบบเงาเงาหรือเป็นพลาสติกเลย มันก็เลยจะคล้ายๆรองเท้าวินเทจมากๆ ผ้าไนลอนหนังกลับ เชือกก็ดีเลยครับ เป็นเชือกที่เหมือนมีแว็กซ์นิดๆอ่ะข้างในบุ canvas และพื้นสีกำอย่างนี้ หลายคนถ้าไม่รู้นะครับ สีอย่างเงี้ยเวลาทำปุ๊บใส่เข้าไปรองเท้าปุ๊บวินเทจทันที ซึ่งพอดูอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็จะรู้สึกว่า แข็งใช่ปะเพราะว่าพื้นมันเป็นยางทั้งหมดเลย รองเท้าที่เป็นพื้นยางเนี่ยมันสู้พื้นโฟมในยุคนี้ไม่ได้หรอก โดยเฉพาะรองเท้าที่เป็นแบบย้อนยุคอ่ะก็จะเป็นแบบนั้นครับ ผมให้ดู insole เนี่ยครับ แผ่นรองข้างในเนี่ยเป็นโฟม 2 ชั้นเห็นปะข้างบนเนี่ยเป็นโฟมฟูๆเลยครับ นุ่มๆหนาๆ มันจะค่อนข้างฟูนะ กดลงไปมันจะกดลงไปง่ายมากเลยมันนุ่ม ข้างล่างเป็นโฟมเหมือนกันครับ แต่รู้สึกว่าเหมือนเขาอัดให้มันแน่นกว่า มันก็เลยเป็น 2 ชั้น และอันเนี้ยเป็น insole ที่หนาที่สุดที่ผมมีเลยอะใครมีรองเท้าคู่อื่นลองเปิด insole ดูครับ อันเนี้ยเป็น insole ที่หนาแบบหนามากๆวัดดีกว่า ประมาณ 7 มิลครับ คือหนามากนะครับอ่ะถ้านับเป็นรองเท้าวิ่งนะครับ ที่เขามีกฎว่าพื้นห้ามสูงเกิน 40 มิลทำมา 39 บวก insole ไปอีก 7 เนี่ย กลายเป็น 46 นะ อันนี้คือหนามากๆครับ เป็น insole ที่หนามาก แล้วพอเราถอดอันนี้มาใช่ป่ะครับ ข้างในเป็นอะไรรู้ป่ะ เห็นสีฟ้าๆนี่ป่ะครับที่เป็นจุดๆ นี่ก็โฟมอีกชั้นหนึ่งครับ ซึ่งผมว่าหน้าตามันเหมือนพวกโฟม OrthoLite อะที่มันเอาไว้ทำ insole อีกทีอะโอ้ตรงนี้ผมก็ว่าหนาประมาณนึงเลยนะ สรุปก็คือคู่นี้มีโฟมอยู่ 3 ชั้นครับ ตรงนี้ 2 ชั้นข้างในอีกชั้นหนึ่ง ผมลองแล้วครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นความสบายที่ขอใช้คำว่าโอเคอยู่ โอเคอยู่ที่แปลว่าโอเค <laughs> เราจะรู้สึกได้ว่ายางเนี่ยมันมีความแข็งของมัน แข็งหมายถึงว่าขอบขอบเนี่ยมันจะแข็ง พอเราลงเท้าปึ๊กไปเงี้ยเราจะรู้เลยว่ายางมันไม่ยุบตัวเลย เอาไว้เตะนั่นนู่นนี่ได้ แต่ว่าความนุ่มของโฟมข้างในเนี่ยมันรู้เลยครับ เหยียบลงไปแล้วเหมือนแบบเหมือนเป็นหมอน ซึ่งมันจะยุบตัวลงไปเร็วมาก แล้วก็จะเจอพื้นแล้ว คือตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็น insole ที่ทำให้รองเท้าไม่กระด้างเกินไปมากกว่า แล้วก็เวลายืนเวลาเดินเนี่ยรู้ได้เลยว่าโฟมข้างในเนี่ยมันนุ่มแบบมันยุบตัวลงไปเยอะมากครับ โดยเฉพาะกดเท้าลงไปจะรู้เลยว่ามันมีโฟมหนาๆอยู่ตรงเนี้ยอยู่เยอะเลย ส่วนตรงนี้เหมือนแบบเหมือนพยุงไว้เฉยๆตรงส้นเท้า ผมรู้สึกว่าถ้าใส่ตรงไซส์เนี่ยมันจะพอดีพอดีเป๊ะเลยครับ ความกว้างของรองเท้า ความแคบของหน้าเท้ามันดูแคบใช่ปะพอใส่จริงไม่ได้รู้สึกแคบครับ รู้สึกแค่ว่าไอ้พวก canvas ที่มันบุอยู่ข้างในอ่ะมันมีน้ำมีนวลดี ไซส์เนี่ยครับแนะนำอย่างนี้ เราอาจจะเห็นว่าหน้ามันแคบใช่ไหม ผมรู้สึกว่าถ้าใส่ตรงไซส์มันอาจจะพอดีเกินไปหน่อย แต่ไม่ได้พอดีที่ความกว้างครับ พอดีที่ความยาว ผมรู้สึกว่ามันพอดีเป๊ะไปนิดนึง แนะนำให้เผื่อขึ้นครึ่งไซส์สำหรับเวลาใส่รองเท้าปกติครับ ถ้าเกิดว่าใครใส่ Converse All Star ไซส์ไหนนะครับ อันนี้บวกไปเลย1ไซส์ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย All Star เราต้องลดครึ่งไซส์ถูกปะถ้าเป็นเอาพวก All Star 70 อะไรเงี้ย รองเท้าใส่เล่นได้ ใส่เล่นน่ารักกุ๊กกิ๊กได้เลย ไม่กระด้างครับ สัญญาไม่กระด้าง ถ้าดูสีรองเท้าแล้วเดาเอาเนี่ยว่ามันเป็นรองเท้าอะไรใช่ปะผมเห็นสีนี้ ผมคิดว่ามันเป็นรองเท้าวิ่ง ผมเห็นสีนี้ ผมคิดว่ามันเป็นรองเท้าพวกแบบรองเท้าบอลเก่าแล้วเอามาเปลี่ยนพื้น แต่พอผมเห็นสีนี้ สีนี้ ผมรู้สึกเหมือนเป็นรองเท้าฟุตซอลไปเลย แต่ว่าเราจะมาเฉลยครับว่าในรองเท้าคู่นี้มันมีรองเท้า Converse รุ่นเก่ารวมอยู่ในนี้กี่รุ่นครับ ไปดูครับ ผมไปเจอชาร์ตนี้มาครับ ที่มันเหมือนแบบพวกคดีฆาตกรรมอะโยงนั่นนู่นนี่เต็มไปหมดแล้วผมเพิ่งรู้ว่ามันมีรองเท้ากีฬานี้ของ Converse ด้วยหรอ ไปดูทีละจุดครับ อย่างที่หนึ่งครับเขาบอกว่าตรงนี้ครับโลโก้ดาวที่มันอยู่ตรงส้นเท้าอยู่บนยางเนี่ยครับ มันมาจาก Run Star Hike ครับ ตอนปี 2019 ผมรู้สึกว่า Run Star Hike เนี่ยมันเป็นตัวขีดเส้นยุคใหม่ของ Converse จริงๆนะ เพราะว่าตั้งแต่รองเท้ารุ่นนั้นออกมาเนี่ยมันค่อนข้างฮิตมาก มันฮิตมากจริง ๆ เดินไปไหนร้านไหนตรงไหนจังหวัดไหนผมจะเห็นคนใส่ Run Star Hike ตลอดเลย ไม่ว่าจะข้อสูงข้อต่ำ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ต่อยอดจาก Run Star High มาทำเป็นหลาย ๆ รุ่นนะครับ แล้ว character หลัก ๆ มันจะมีดาวอยู่ตรงนี้ มันกลายเป็นสแตมป์ของ Converse ของในยุคใหม่ไปแล้วครับ อย่างที่ 2 ครับ คือตรงนี้ครับ คือยางที่เขาม้วนขึ้นมาจนถึงตรงนี้ครับ ตอนแรกผมคิดว่า เฮ้ย มันเอาไว้ทำอะไรวะ ในเมื่อรองเท้าบาสมันก็ไม่มียางตรงนี้ มันมียางข้างหน้า รองเท้าบาสมียางข้างหน้าเพื่อเวลาผู้เล่นเท้าบิดอย่างเงี้ยครับ มันจะได้เบรกตรงนี้ได้ แต่ไม่มียางที่ม้วนมาข้างหลัง รองเท้าอะไรที่ยางต้องม้วนไปข้างหลังรู้ไหมครับ วอลเลย์บอลครับ นี่คือดีไซน์จากรองเท้า Converse ที่ชื่อว่า Spike Star ในปี 83 ครับ เป็นรองเท้าวอลเลย์ถามว่าทำไมวอลเลย์ต้องใช้อันนี้ครับ ผมนึกถึงตอนที่เขาวิ่งไปจะรับบอล under อย่างนี้ใช่ปะแปลว่าเขาวิ่งไปข้างหน้าแล้ว แล้วเท้าส้นเท้าเนี่ยเขาต้องเบรกอย่างนี้ เพื่อรับบอลอย่างนี้นึกออกไหมครับ นี่คือวอลเลย์บอลครับ ถัดไปครับพื้นยางที่มันม้วนขึ้นมาบนเนี้ยผมบอกไปแล้วว่ามันคล้ายๆรองเท้าบาสใช่ป่ะครับ จริงๆแล้วมันคือรองเท้าที่เป็นพวกรองเท้า indoor track ครับรองเท้า Converse ปี 84 นะครับที่เป็นรองเท้าวิ่งเนี่ยมันเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น sprint ระยะสั้น หรือเป็น distance ระยะไกล มีอีกรุ่นหนึ่งครับที่ใช้อันนี้เยอะมาก นั่นคือกีฬาฟันดาบครับ ดีไซน์นี้มาจากรองเท้าที่ชื่อว่า Converse Fencing Elite ครับ เป็นรองเท้ากีฬาฟันดาบในปี 84 เข้าใจได้นะครับ เพราะว่ามันต้องแตะปลายเท้าตัวมันต้องลอยอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย แล้วนอกจากรองเท้าที่ใช้ในกีฬาฟันดาบนะครับ เราก็จะเห็นในนี้ได้ในรองเท้า racing รองเท้าแข่งวิ่งของ Converse อยู่หลาย ๆ รุ่นในยุค 84 ยุคเดียวกันนะไอพวกดีไซน์ที่มันอยู่ตรงส้นเท้าด้านหลัง ชิ้นนี้เนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่เราเห็นกันอยู่เยอะอยู่แล้ว แต่ว่ารองเท้ากีฬาที่จะใช้ตรงนี้เป็นหลักก็คือรองเท้าเทนนิสครับ Converse เนี่ยมีรองเท้าเทนนิสเยอะมากและจริง ๆ แล้วในยุคก่อนเนี่ยครับรองเท้าเทนนิสคือรองเท้าที่รุ่งเรืองประมาณหนึ่งนะเราจะเห็นได้ว่าหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยมีรากฐานการเคยทำรองเท้าเทนนิสทั้งนั้นเลยครับอันนี้หน้าตาไม่แปลกมาก แต่ผมก็เพิ่งรู้ว่า Converse เคยมีรองเท้าเทนนิสเหมือนกันครับ สุดท้ายครับดีไซน์หลักของตัวนี้ครับ นี่คือเขาเรียกว่าเชฟรอนผมเคยพูดไปแล้วในวิดีโอก่อนหน้านี้ว่าปีหลังๆมาเนี่ย Converse เขาจะเน้นดีไซน์เชฟรอนนี้มาก ก็คือดาวและมีสามเหลี่ยมตรงนี้ที่เขาเรียกว่าเชฟรอนจริงๆเชฟรอนเนี่ยครับมันมีdetail ที่แต่ละปีเนี่ยมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ เอาง่ายๆครับ ถ้าเป็นตัว Weapon chevron กับดาวเนี่ยมันจะเป็นหนังที่ซ้อนอยู่ชั้นล่างครับ คือเขาเจาะหนังสีขาวข้างบนออก แล้วเชฟรอนสีสีเนี่ยซ้อนไว้ข้างล่าง กับอีกแบบนึงครับ ถ้าเป็น Converse Pro Leather มันจะเป็นหนังทั้งตัว แล้วเขาค่อยเอาเชฟรอนมาปักลงไป แต่ปักแบบให้ชนขอบข้างล่างข้างบนแบบนี้ แต่สุดท้ายครับ คู่นี้เข้าเชฟรอนที่ปักแบบนี้ แต่ไม่ชนขอบมาจากรองเท้าที่ชื่อว่า Street Master ครับ เป็นรองเท้า Martial Art ครับ ก็คือศิลปะป้องกันตัว Street Master มันเป็นรองเท้ายุคปี 89 เลยครับ แล้วพอผมไปหาข้อมูลเพิ่มเนี่ยครับรองเท้า Street Master เนี่ยทำให้กับคนที่ชื่อว่าคุณเฟร็ดวิลารีครับ คุณเฟร็ดวิลารีเนี่ยเป็นหนึ่งในปรมาจารย์ในเรื่องของ Martial Arts ก็คือศิลปะป้องกันตัว ที่เขาไปเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆ มา 4 อย่างครับ มีเส้าหลินคาราเต้อะไรประมาณนี้ครับ แล้วรวมเข้าด้วยกันแล้วสร้างเป็นรูปแบบใหม่ของตัวเอง ซึ่งเขาได้รับการขนานนามว่าคนนี้เป็น Grand Master ครับ ซึ่งคำว่า Grand Master นะครับมันเป็นยศในเชิงของศิลปะป้องกันตัว รุ่นที่เคยใช้เชฟรอนตัวนี้เขาก็เลยใช้ชื่อว่า Street Master สร้างขึ้นมาเพื่ออย่างนั้นเลยครับ Run Star Trainer นะครับ ตอนแรกผมรู้สึกว่าเออมันเป็นรองเท้าที่พอดูหน้าตาแล้วก็เออคล้ายๆ เหมือนเคยเห็นอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยดูวินเทจวินเทจใช่ปะแต่พอหาข้อมูลเพิ่มมันสนุกกว่าเดิมเยอะเลยครับ ซึ่งไอ้ข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ใน eBay ของพวกนักสะสมที่เขาเอาเก็บสิ่งนี้มานานแล้วแล้วเอามาขาย แล้วราคาแต่ละรุ่นก็คือค่อนข้างสูงครับ เราเพิ่งรู้ว่าเออ Converse มันมีแบบลูกเล่นเยอะขนาดนี้เลย ใครอยากเก็บรองเท้าที่คู่เดียว แล้วอัดรวมแบบโอ้โห ประวัติศาสตร์สุดๆ 80 90 2000 Run Star Trainer ครับ แล้วผมเป็นไรนะผมจะอ่านชื่อมันยากมาก Run Star Trainer ครับ วางขายแล้วที่ช็อป Converse นะครับ ป้ายอยู่ที่ 3,300 บาท เฉพาะสีแดงจะขายแค่ที่ Flagship Store สยามเท่านั้นครับ ชอบสีไหน คอมเมนต์บอกหน่อยครับ หรือสีไหนใส่ง่ายสุดบอกที วันนี้ผมเอ็ม Sneaker On Sight ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ